ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงศ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีนะคะ แล้วก็ลุงยุ้ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ลุงผ่านมาหมาดๆไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เทศกาลวันแม่ซึ่งจะหยุดแบบวีคเอนด์มาเลยค่ะลุง
โอ้ ครับ
อืม ลุงวันแม่เนี่ยเราพูดตลอดว่าโอเคมันอาจจะเป็นวันหนึ่งที่บรรจุในปฏิทินนะลุงเนาะแต่ในความ
<laughs>
<laughs> แต่ในความที่เป็นวันแม่อะมันมันคือทุกวันอะโดยเฉพาะอย่างทีอะใช่โดยเฉพาะอย่างทีที่อาจจะไม่ได้มีครอบครัวลุงแล้วอาจจะแบบ
ครับ ใช่ อืม
อาจจะต้องมาทำงานแล้วครอบครัวอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าแม่สำหรับทีมันก็คือทุกวันอะลุงทุกวันที่มีเรื่องทุกวันที่ลำบากทุกวันที่เงินไม่พอ
อืม ครับ
<laughs> ทุกวันก็คือแม่ในในมุมของทีนะคะนั่นหมายความว่ามันมันมันคือทุกวันแต่คราวนี้
อือฮึ
ในเดือนสิงหาคมอ่ะมันมีวันหนึ่งซึ่งมันเป็นวันแม่เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าถ้าคนที่แสดงออก
อืม ต้องให้ความสำคัญหน่อย
ใช่คนที่แสดงออกอยู่ตลอดเวลามันก็อาจจะปกติแต่ในวันนั้นมันอาจจะพิเศษมาหน่อยเนาะแต่พอผ่านวันแม่มาเนี่ยเราก็ยังแสดงออกหรือใส่ใจแม่ได้ทุกวันใช่ไหมคะลุง
ครับ อืม ใช่ครับ คือไม่อยากจะให้คิดว่าวันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ แล้วก็ทำดีกับแม่ พาแม่ไปกินข้าว หลังจากนั้นก็ไม่เคยดูแลหรือละเลยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น้องทีพูดถูกเลยคือวันแม่มีได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะไม่ว่าจะอยู่กันระหว่างต่างจังหวัดไกลๆไม่เจอกันอย่างน้อยที่สุดโทรศัพท์ไปพูดคุยปรึกษาหารืออะไรไม่ต้องไม่ต้องปรึกษาก็ได้ไปพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบแค่นี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกลูกๆทั้งหลายแหละว่าไอ้คำว่าวันแม่เนี่ยไม่ใช่วันในปฏิทินแต่ควรจะเป็นวันในใจคุณทั้งพ่อและแม่นะครับที่คุณจะสร้างความสุขให้กับสองท่านได้ครับ
คือของขวัญที่ดีที่สุดก็คือลูกนะสำหรับพ่อกับแม่ที่จะบอกแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็คือการใส่ใจการสารทุกข์สุขดิบ คือความมีเวลาให้นะลุงเนาะ
อือฮึถูกต้อง
การได้พูดคุย ที่คิดว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ที่พ่อแม่อยากจะได้กับลูกเนาะเรามักจะมีเวลาเยอะแยะเลยลุงมีเวลาให้เพื่อน
<chuckles>
มีเวลาไปออกกำลังกายมีเวลาไปกินมีเวลานอน
เออ เออ อืม
แต่ว่าก็อยากจะให้ย้อนถามว่าคุณมีเวลาให้เอ่อสองคนตายายอ่ะครอบครัวหมายถึงพ่อกับแม่บางทีเขาอาจจะโทรมาเรายังไม่อยากคุยเลยลุงเอออยู่กับเพื่อนแค่นี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากจะให้ย้อนเรามีเวลาเยอะแยะไปหมดเลยเรามีเวลาให้พวกเขาไหมนะคะ
เออ อืม อืม
ก็ก็อยากให้แบ่งเวลาให้พวกเขาบ้างเพราะมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะน้ำทิพย์เนาะลุงเนาะชโลมจิตใจของของตายายซึ่งทำให้เขาแบบมีรอยยิ้มเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อยากให้ไม่อยากให้มีแค่สิบสองสิงหาของทุกปีเท่านั้นนะคะลุงอ่ะเราอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันมาแล้วลุงคราวนี้มาเรื่องราวของเราบ้างในทางในทางจิตวิทยาเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้อะค่ะเดือนแปดแล้วลุงอีกสามเดือนกว่าๆจะสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ๆ อือฮึ ครับ ครับผม อืม จะสิ้นปีแล้ว
อืมคุณรู้หรือไม่อ่ะเปิดมาแบบนี้ลุงว่าคุณมีทักษะอะไรจำเป็นที่ต้องใช้ในการใช้ชีวิตในปีนี้ไหมหมายถึงว่าอ๋อไม่มีหรอกฉันก็ใช้ชีวิตไปวันๆลุง
อืม เออ
แต่ผ่านมาได้ฉันก็ดีใจแล้วจริงๆอะค่ะทักษะที่คนเราจำเป็นจะต้องมีเขามีมาเลยนะลุงในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยว่ามันควรจะมีอะไรบ้างเพราะว่า
อืม น่าสนใจ
ลุง ลุงลุงต้องบอกก่อนว่าปีนี้ไม่ว่าจะปีนี้นะคะปีนี้หรือปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่มาก็คือ เอ ไอ ลุงในเรื่องของเทคโนโลยีมันมี
เออๆ ครับผม
เอ ไอ มาช่วยพัฒนานู่นนี่นั่นทุกอย่างคราวนี้เราต้องถามตัวเองว่าทักษะบางอย่างหรือบางคนก็ไม่เคยเช็คลิสต์ตัวเองเลยว่าเรามีทักษะด้านนี้ด้านนี้ไหมถ้าไม่มีก็ไปพัฒนาเพื่อที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานหรือ
อืม ครับ มากขึ้น
ในเรื่องของในเรื่องของการจัดการบริหารเวลาหรือในเรื่องของคนนะลุงเนาะ
ใช่ครับ
ลุง ก่อนที่จะบอกว่าทักษะที่ต้องสำหรับการใช้ชีวิตในปีนี้เหลืออีกสี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าเรามีไหมอะนะลุงว่าทักษะคืออะไรคะทักษะสำหรับลุงคืออะไร
อือฮึ ทักษะเนี่ย ทักษะมันคือความสามารถ หรือความชำนาญในการปฏิบัติงาน หรือทำสิ่งต่าง ๆ ได้ ดีดีเรียกว่าดีดีรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีทักษะที่ไม่เหมือนกัน บางคนจะมีทักษะในด้านการกีฬา บางคนมีทักษะในการอ่านหนังสือ บางคนมีทักษะในการเอ่อเทคโนโลยีต่างๆ เพราะนั้นทักษะแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นความชำนาญในสิ่งนั้นๆครับ
คราวนี้ถ้าลุงบอกว่ามันอาจจะมี มันมีมาตั้งแต่เกิดไหมลุง ที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์กับทักษะ มัน <chuckles> มันคือตัวเดียวกันไหมคะ สำหรับบางคนที่มีอะลุง
เอ่อต้องบอกงี้นะครับว่าทุกคนมีความมีทักษะตั้งแต่เกิดไหมลุงว่าไม่มี ที่บอกว่าไม่มีเพราะว่าเรายังไม่เกิดการเรียนรู้ แต่ถ้าเผื่อว่าเด็กคนไหนที่เรียนรู้เร็ว สามารถที่จะฝึกได้เร็ว ก็มีทักษะอย่างเช่น มีเด็กที่โรงเรียนสาธิตคนหนึ่ง เข้ามาแค่แค่ปหนึ่งอ่ะ แต่สามารถที่จะตีกอล์ฟอ่ะตีกอล์ฟจนเป็นแชมป์ไม่ถึงกับแชมป์ประเทศไทยนะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นแชมป์ในหลายๆรายการได้ เพราะนั้นเด็กแค่ปหนึ่งเอง เขาก็ต้องมีทักษะถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีถูกไหมครับ เขาถึงเล่นได้ขนาดนี้ครับผม
ซึ่งเขาอาจจะตีมาตั้งแต่อนุบาลนะลุงใช่ไหมคะตั้งแต่สามขวบ
ใช่
หมายถึงว่าเขาถูกฝึกมา
ครับผม
ใช่ไหมคะ คราวนี้ลุงทักษะพอฟังจากที่ลุงพูดอ่ะ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเราไม่มีเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ ฝึกฝนได้
ใช่
สร้างได้ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เอ่อ ถ้าทักษะกับพรสวรรค์ที่บอกว่าพรสวรรค์เนี่ย
อืม
มันอาจจะมีไม่ ไม่ ไม่ทุกคนนะลุงเนาะ พรแสวงแล้วคะลุง
อืม
เขาบอกว่าบางทีพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์
สวรรค์อีก
ลุงว่ายังไงกับคำพูดนี้
คือ คือเอ่อพรสวรรค์เนี่ยนะครับมันเป็นแม้ว่ามันไม่ใช่เรื่องติดตัวมาแต่มันเป็นเรื่องที่สามารถที่เรียนรู้ได้เร็วอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านร้องเพลงมากๆเลยเพราะนั้นฟังเพลงหน่อยเดียวหรือว่าร้องตามแม่พ่อไปเฮ้ยร้องได้แล้วไปประกวดได้แต่อย่างลุงเนี่ยเรียกว่าไม่มีพรสวรรค์เลยขณะเดียวกันลองเป็นพรแสวงสิสมมติว่าไปลองเรียนดูไปนั่นนู่นนี่นั่นดูบางทีก็อาจจะไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมก็ได้หรือบางคนอาจจะเออว่ามันดีขึ้นเนาะมันสามารถที่จะร้องตรงคีย์มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพรแสวงเราต้องไปศึกษาเราต้องไปค้นคว้าเข้ามาใส่ตัวเราครับ
อืม คือในในอีกมุมนึงอ่ะทีก็รู้สึกว่าทักษะบางอย่าง พรสวรรค์บางอย่าง มันถ่ายทอดจาก พันธุกรรม หรือ
อืม
มาจากพ่อกับแม่อย่างเช่นครอบครัวนักกีฬา
อือฮึ
พ่อก็เป็นนักกีฬาแม่ก็เป็นนักกีฬาพอมาเป็นลูกอะค่ะมันก็เป็นนักกีฬาแต่พอพอฝึกฝนพอมีทักษะประกอบกับ
ครับ
เอ่ออาจจะมีพรสวรรค์ด้วยลุงก็ทำให้เขาเป็นนักกีฬาที่ที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงในหลายๆคนทุกวันนี้ที่เรารู้จัก
อือฮึ
ใช่ไหมคะลุงมันมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ไหมคะ
ใช่ คือถามบอกถ่ายทอดทางพันธุกรรมไหม อาจจะได้นะ ใช้คำว่าอาจจะ แต่ที่แน่ๆที่ลุงรู้ก็คือ เขา เขาวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นในครอบครัว พ่อก็เป็นนักกีฬา แม่ก็เป็นนักกีฬา ลูกก็พาลูกไปสนามแข่งด้วย แล้วก็ให้ลองลูกหัดทำนู่นทำนี่ เตะบงเตะบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ สักพักหนึ่งเราจะพอเห็นแล้วครับว่าเขามีพรสวรรค์ไหมในการที่จะเล่นกีฬาประเภทไหน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นพรสวรรค์อันหนึ่ง เป็นทักษะอันหนึ่งที่มันอาจจะมาเริ่มมาจาก เอ่อ ใน ดี เอ็น เอ แต่ลุงว่ามันมาจากการศึกษาและฝึกฝนครับ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังในมุมที่ทีเห็นก็คือคนเก่งมากอะกลับมาที่คนเก่งทีก็เลยรู้สึกว่าจากที่จากที่ฟังลุงพูดก็คือคนเก่งบางคนที่ที่ทีอาจจะได้สัมผัสได้ทำงานกับเขาเนี่ยเขามีพรสวรรค์เขามีทักษะ
อือฮึ
เขามีพรแสวงลุงคือ
ถูก อืม
มันมันมีรวมกันได้ด้วยด้วยคนคนเดียวนะคะคำถามสุดท้ายลุงสำหรับเบรกแรกอะ
ครับ
เพราะอะไรทุกวันเนี่ยที่เราใช้ชีวิตกันเนี่ยค่ะ เราควรจะมีทักษะที่มากกว่าหนึ่งทักษะ ในเอ่อเดี๋ยวนี้ทักษะเดียวที่ว่าในการใช้ชีวิตในการทำงานมัน มันทำให้เราใช้ชีวิตยากเพราะบางทีอะค่ะเราอาจจะต้องทำงานหลายๆงานว่าที่เราจะต้องหาเงินลุงเก็บเงินใช้ชีวิต
ใช่
เพราะอะไรเราต้องควรที่จะมีทักษะหลายๆด้านนะคะลุง
เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันหมุนไปเร็ว นะครับ การสื่อสารไปเร็วมาก การเทคโนโลยีต่างๆ ไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอย่างเมื่อกี้เราพูดถึง เอ ไอ เงี้ย บางคนไม่รู้เรื่องเลย เอ ไอ คืออะไร ก็เลยบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ แต่ถ้าบอกว่าคุณค่อยๆไปศึกษาเป็นพรแสวงเนาะ คุณก็จะมีทักษะทางด้านนี้เพิ่มขึ้น อย่าคิดว่าตัวเองมีทักษะอย่างใดอย่างหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ อยากให้มีหลายๆทักษะแล้วคุณจะ ปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและก็มีประสิทธิภาพครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเรามีหลายๆทักษะไอ้ทักษะแต่ละด้านเราอาจจะไปสร้างงานสร้างอาชีพอะค่ะสร้างรายได้
ครับ
คุณผู้ฟังมันก็คนสมัยนี้เนาะบางทีเขาอาจจะทำได้หลายด้านเราก็ว่าเขาเก่งแล้วแล้วเขาก็เก่งเก่งในทุกๆด้านที่เขาทำอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่อยากให้มัวแต่อิจฉาหรือชื่นชมคนเก่งเนาะมันควรจะมองย้อนกลับมาที่ตัวเราแล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆหรือว่าฝึกฝนหรือว่าพรแสวงนะคะเพื่อที่จะสร้างทักษะใหม่ๆให้กับตัวของเรานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับเข้ามาในช่วงต่อไปนะคะว่าเอ๊ะทักษะที่เราควรจะมีในปีนี้ในปี
อาถูกๆ อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งในช่วงของปลายปีเนี่ยซึ่งบางคนอาจจะมีอยู่บ้างแล้วหรือบางคนอาจจะไม่มีเลยเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างพักสักครู่ค่ะ
อือฮึ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟังวันนี้เราพูดถึงทักษะที่จำเป็นจะต้องมีอะค่ะคุณผู้ฟังบางคนก็มีอยู่ละเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีลุงฟังเราสองคนอุ้ยฉันมีทุกข้อเลยลุงมีหมดละ
<laughs>
หรือบางคนโอ้ฉันมีน้อยมากเลยอะฉันควรจะเพิ่มด้านนี้ด้านนี้แต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลก่อนจะพูดถึงทักษะเราอยากจะให้คุณมองศักยภาพตัวเองทักษะตัวเอง
อืม อือฮึ
อย่างความเป็นธรรมอย่างสิ่งที่เรามีไม่ใช่พอเราพูดถึงอันนี้อันนี้ฉันก็มีอันนี้ฉันก็เก่งอันนี้ฉันก็ทำได้อันนี้ฉันก็ดีกว่าคนอื่นลุงมันจะพัฒนา
อือฮึ เออ อืม <laughs>
<laughs> มันจะพัฒนายังไงเนี่ยคือยอมรับความจริงก่อนว่าเรามีไหมถ้าเรามีไอ้สิ่งที่เรามีเราอาจจะพัฒนาให้ดีขึ้นไอ้สิ่งที่เราไม่มีเราไปพัฒนาได้อันเนี้ยมันมันจะได้ประโยชน์กับเราแบบแบบแท้จริงนะคะคุณผู้ฟังเปิดก่อนเลยลุงทีเปิดก่อนเลยว่า
อืม มาเลย
ทักษะที่จำเป็นต้องมีสำหรับทีนะหรือบางทีทีคิดว่าข้อเนี้ยทีมีนะลุงแต่มันก็ยังประสบปัญหาในการทำงานอยู่เลยลุง
อืม เออ เออ
คือในเรื่องของการสื่อสาร
อ้อ
<laughs> คือเราคิดเราคิดว่าเราชัดเราคิดว่าเราสื่อสารตรงประเด็นเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดมันน่าจะเข้าใจแต่มันมีหลายองค์ประกอบในการสื่อสารเพราะว่าแต่ละคนมันมีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันมันตีความไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทักษะที่ควรจะมีคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะลุงเนาะ
ครับ อือฮึ อา ครับ การสื่อสารใช่ไหม ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาพูดอะไรแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจอะ พูดแค่นี้เขาเข้าใจแล้ว แต่ว่าพอคนฟังอีกคนหนึ่ง เขาอาจจะยังไม่สามารถรับสื่อตรงนั้นได้ แล้วเขาก็จะเข้าใจน้อยลง เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดเนาะ อะไร พูดไป ครั้งหนึ่งสองครั้งก็ไม่เข้าใจ จะต้องให้ทำเองหรือไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการสื่อสารที่นอกจากจะไม่ดีและยังจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครั้งต่อไปก็เป็นไปได้ครับ
คือการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นทักษะที่ยังต้องฝึก
ครับ
ฝึกอยู่บ่อยๆ ฝึก ฝึกกันทุกวัน ฝึกกันทุกคนนั่นหมายความว่า
อือฮึ
โอเค เราอาจจะเป็นนักสื่อสารที่ดี หมายถึงพูด แต่นั่นหมายถึงว่าทักษะการฟังคุณก็ต้องดีด้วยถูกไหมคะลุง
ถูก ถูกต้องเลย การฟังก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เราฟังอย่างตั้งใจ คิดว่าอะไรเป็นประโยชน์ก็เก็บเอาไว้ อันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยวางไปทิ้งไปครับ
ค่ะ คือพูดอย่างเดียวไม่พอต้องฟังให้เป็น ต้องตั้งใจฟัง
อืม
จับประเด็นให้ได้นะลุงเนาะ แล้วก็
ครับผม
นอกจากเรื่องของการสื่อสาร สิ่งที่ต้องมีที่ว่าการบริหารเวลา ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดนะลุงเนาะ ว่ามัน
ใช่ครับ
โอ้โห มันยุ่งค่ะลุง มัน มันก็ยุ่งเหมือนกันหมดแหละ ในบางคน
<laughs>
แต่ทำไมเขายังใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขล่ะลุง
เออ
หมายความว่าเราก็ต้องบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญ
ครับ
ของงานเนาะลุง อืม
คือ
ให้ให้ได้อ่ะ
บางคนเนี่ย เออ ลุงว่าบางคนเนี่ย เราไปดูแต่ แต่ภายนอกที่เห็นน่ะ เราก็เลยว่าทำไมไม่ทำงานวะ ทำไมถึงสนุกเหลือเกิน เหตุการณ์ตอนนี้กำลังวุ่นเลย ทำไมยังยิ้มอยู่ได้ เพราะนั้นเราไปตัดสินเขา เขาอาจจะมีอะไรที่เขาบริหารเวลาของเขาแล้วว่า เขาจะทำช่วงไหนเวลาไหนที่เขาจะพักผ่อน เวลาไหนที่เขาจะปล่อยให้จิตใจมีความสุขบ้าง และในที่สุดผลงานออกมา เขามีผลงานส่งก็แล้วกัน เพราะนั้นเราอย่าเพิ่งไปว่าเขา เขาก็บริหารเวลาได้ดี บางทีดีกว่าเราซะอีกด้วยครับผม
คือถ้าเราสื่อสารได้เราบริหารเวลาเป็น
ครับ
ทักษะหนึ่งที่ต้องสำคัญก็คือการแก้ปัญหาลุงคือบางทีปัญหามันไม่ได้มามาจากตัวเราไงแต่ทุกๆปัญหามันอาจจะอยู่ที่เราไงลุงคนนั้นทำไอ้นี่มาอ่ะพอมีปัญหาก็อยู่ที่เราอย่างเงี้ยสื่อสารได้บริหารงานเป็นแก้ปัญหาก็ต้องได้ด้วยแก้ยังไงคือเราก็อาจจะต้องมาคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนก่อนนะลุงแล้วก็แก้ให้มันตรงจุดนะคะหรือสุดท้ายคิดไปคิดมาตัวปัญหาอาจจะเป็นเรานะลุงเราก็ต้องแก้
อือๆ ครับ อือฮึ อืม อา
แก้ที่ตัวเราก่อนบางทีเราอาจจะโยนไงคนนั้นก็เป็นตัวปัญหาอันนี้ปัญหาก็อยู่ที่เธออยู่คนนั้นคนนี้เราคิดไม่ปัญหาอยู่ที่เราหรือเปล่าเนาะ
ใช่ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะในการทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว ลุงยกตัวอย่างนิดเดียว เวลาที่นักศึกษามาขอคำปรึกษาลุงเนี่ยนะครับ โอ๊ย หน้านิ้วคิ้วขมวดมาเลย สิ่งแรกที่ลุงถามก็คือเป็นอะไรครับ คำตอบที่ได้คือไม่รู้ครับ และอะไรคือปัญหาของคุณไม่รู้ค่ะ คือถ้าตัวเองยังไม่รู้ปัญหาเนี่ยนะครับ และจะให้เราแก้โดยการเป็นหมอดูเนี่ยคงไม่ใช่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้และเข้าใจก่อนว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริงของคุณ ดูจากการที่นึกถึงปัญหานี้แล้วดูว่า เอ๊ะ มัน มันรบกวนจิตใจเราไหม ถ้าไม่ใช่ปล่อยทิ้งไป อันนี้ล่ะ เรื่องนี้ล่ะ ใช่ไหม แล้วเราจะเห็นเองครับว่าอะไรคือปัญหาที่มันกวนใจเราหรือว่าเป็นปัญหาที่เรายังทำไม่สำเร็จครับผม
แล้วก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ ต้องปรับตัวนะลุง เพราะว่าทุกวันนี้โลกมัน เขาเรียกอะไร โลกมันก็หมุน นอกจากปรับตัวให้ทันโลก เทคโนโลยีก็ต้องปรับตัวเข้าหา
อือฮึ
เข้าหากันน่ะ เพราะคนมันก็มีความคิดที่มันหลากหลายนะคะ
ครับ
ในการทำงานเป็นทีมเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือถ้าในเรื่องของวัยทำงานนะลุง มันก็ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานด้วยกันได้
อืม
นั่นหมายถึงว่าการสื่อสารของเราก็ต้องมีประสิทธิภาพเนาะ
อืม
แล้วก็รับผิดชอบงานในสิ่งที่ตัวเองทำ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับคนอื่นลุง
ครับ
สิ่งที่ต้องมีก็คือ คือมันไม่มีใครโดดเด่นทำอยู่คนเดียวอะ ทุกวันนี้
ไม่ถูก
สิ่งที่ต้องมีก็คือต้องมีทักษะในการทำงานเป็นทีมนะคะ
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเขามอบหมายงานอะไรให้เราทำอะลุง เราก็ต้องรับผิดชอบงานของเราให้มันดี
ครับ ดีที่สุดครับ
มีคุณภาพ ไม่ไปสร้างภาระให้กับคนอื่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้การทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าการทำงานให้มีประสิทธิภาพ เราอาจจะต้องเริ่มจากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะอย่างลุงเนี้ยลุงยอมรับเลยว่าโอ้โหไอ้เรื่องเทคโนโลยีลุงโลเทคโนโลยีมาก แต่โชคดีที่เป็นช่วงที่ลุงเกษียณมาแล้ว ถ้าลุงยังไม่เกษียณเนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้สอนให้สอนในไลน์นั้นนู่นนี่ตายเลยนะครับ คงต้องไปศึกษากันใหม่หมด แต่ถามบอกว่าทำได้ไหม ในที่สุดก็ต้องทำได้นะครับ ถ้าเรายังเป็นครูอยู่ครับผม
อืมนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โลกมันหมุน เราก็ต้องพยายามเรียนรู้ค่ะ เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับ เท่ากับเด็กสมัยนี้ที่มันปัจจุบันถูกไหมลุง ถ้าจะต้องสอนออนไลน์
ครับ
เนี่ย ถ้าลุง
อืม
ถ้าลุง ถ้าลุงยังสอนอยู่ทุกวันนี้ลุงจะเจอ เอ ไอ แน่นอนลุง
ใช่
ลุงจะเจอแบบ
<chuckles>
<laughs> ลุงจะเจออะไรอีกเยอะนะคะ
ใช
แล้วก็สิ่งที่
่
สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ เครือข่ายที่รู้สึกว่าการ การมีเครือข่ายที่ดีทุกวันนี้ค่ะ เอ่อ มัน มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ในเรื่องนี้เรายังไม่เคยเจอ
อืม
ในเรื่องนี้เรายังไม่เคยแก้ปัญหา ถ้าในมุมที่เป็นเครือข่ายของการทำงาน
ครับ
อันนี้ก็สำคัญ ศึกษาผู้ แต่เครือข่ายนอกหน่วยงานนะคะ มันก็สำคัญเนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะมี connection ลุง ไม่งั้นเขาจะไปเรียนปอโทปอเอกกันเหรอลุง มันก็จะมีเครือข่ายเป็นนักธุรกิจที่หลายๆแวดวง
อา
แล้วพอทำงานนะคะ
ครับ
มันก็อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ว่าทุกวันนี้การสร้างเครือข่าย สร้าง relationship มันเป็นเรื่องสำคัญเนาะลุงเนาะ
อืม ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเรา เราอยู่ตัวคนเดียว หรือว่าอยู่กับเพื่อนสักคน สอง คน เราอาจจะมีความคิดที่ไม่แตกฉานมาก แต่ถ้าเรามีเครือข่ายเราไปอยู่ในกลุ่มนั้น ชมรมนี้ หรือว่า
อืม
เราได้เจออะไรที่มันใหม่ ๆ บ้างนะครับ มันก็จะทำให้เรา เฮ้ย จะเกิดโลกกว้างขึ้นมาเลยครับ เฮ้ย ใช่เหรอ ดีจังเลย แล้วเราเรียนรู้ และยิ่งถ้าคุณเปิดใจ ก็จะยิ่งทำให้คุณสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวต่าง ๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วเอามาปรับใช้ในงานของคุณได้ด้วยครับ
นั่นหมายความว่าไอ้ connection เครือข่ายที่ลุงพูดน่ะ บางทีมันอาจจะพัฒนาทักษะแล้วก็ความคิดของเราถูกไหมคะ ให้มันคิดนู่นคิดนี่
ใช่ครับ
สร้างสรรค์ในการพัฒนาตัวเอง เพราะว่าโลกของเรามันกว้างเนาะ เขาถึงบอกว่าคุณผู้ฟังเอาตัวเองไปอยู่กับคนเก่งๆ
อือฮึ
คือถ้าถ้าเราถ้าเราเก่งที่สุดในกลุ่มอะค่ะ
อือ ๆ
เราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ หมายถึงว่าเราอาจจะเป็นเบอร์หนึ่ง
<laughs>
แล้วเราก็ไม่ไม่รู้หรอกว่าว่าโลกมันไปถึงไหน
ครับ
แต่ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มคนเก่ง connection ที่มันเก่งๆ แต่เราอาจจะเป็นคนที่ไม่เก่งที่สุดในนั้น เราได้ทุกวันเลยนะลุง
อือฮึ
ได้จากคนนั้นได้จากคนนี้
ใช่
โลกของเรามันจะกว้างขึ้น คือมันจะได้เห็นมุมมอง มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สุดท้ายแล้วกันลุง
ถูก
สิ่งที่ต้องมีอ่ะสื่อสารก็ดีบริหารเวลาได้แก้ปัญหาฉันก็โอเคนะ ฉันก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
อือฮึ
ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ พัฒนางาน
ครับ
มี connection มีความคิดดีๆมาพัฒนางานตลอด สิ่งที่ต้องมีสุดท้ายในสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดอ่ะ เรายอมรับไม่ได้ไอเราเราอาจจะหลีกหนีไม่ได้ลุงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือเครียดค่ะลุง มันต้องมีวิธีการจัดการเพราะโลกโลกของเรามันยังมีครอบครัวมีสถานการณ์การเงินถูกไหมคะ
ก็
มีลูก
ครับ
มีใดๆอีกอะที่ต้องรับผิดชอบ
อือฮึ เรื่องของความเครียดเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเนาะ นะครับ บางคนเครียดเรื่องนี้ แล้วก็ไม่มีทางออก แต่ถ้าคนเครียดแล้วมีทางออกสามารถไปพูดคุย ไม่ต้องคุยกับนักจิตวิทยาก็ได้ครับ ไปคุยกับป้า ป้าข้างบ้านนะ ซึ่งคุยด้วยแล้วมีความสุขจังเลย หรือไปคุยกับใครก็แล้วแต่ที่เขาสามารถรับฟังเราได้ บางทีก็คงมีแหละนะครับ ที่เพื่อนบางคนโทรมาหา แล้วก็ขอคุยด้วยสักครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ระบาย ขณะเดียวกันอย่างน้อยที่สุดปัญหาของเขาเราก็สามารถที่จะเอามาคิดแล้วก็แก้ปัญหาว่าถ้าเราเกิดขึ้นจริง ๆ มันจะเป็นยังไงครับผม
คือมันต้องรู้ตัวก่อนนะนะคะ ว่าเราเครียดเนาะด้วยด้วยสภาวะต่างๆอ่ะเราถึงจะจัดการกับมันได้นะคะ
อืมถูก
คือโอเคเรื่องนี้เรื่องนี้เราเราเครียดเรื่องนี้มากเลยแต่ว่าเราไม่ไหวละเดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกันลุง
ใช่
<laughs> สำหรับทีนะ
<laughs>
ไม่กินก็นอนหมายถึงว่าการจัดการของแต่ละคน
เห็นไหมสาวสาวเกาหลีสาวเกาหลีต้องกิน
คือในเรื่องของการจัดการความเครียดอะเรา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 ต้องยอมรับว่ามันมันเครียดแหละบางทีหลายๆเรื่องเข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้เรียงลำดับไงว่าเออเดี๋ยวแก้อันนั้นก่อนอันนี้ก่อนมันเข้ามาพร้อมๆกันคืออันดับแรกเราต้องรู้ตัวว่าเราเราเครียดแต่บางคนเขาจะไม่รู้ตัวไงลุงเขาจะบอกว่าโอ๊ยดูเครียดไม่ไม่เครียดฉันไม่เครียด
อืม อืม อืม
อันนี้น่ากลัวลุง มันจะสะสมไงมันจะเป็นอะไรที่มันเราเราก็ตอบไม่ได้เนาะ
ใช่ คือ อ่าถูกต้องที่บอกสะสมเนี่ยและที่สำคัญคือคุณจะปัดความรับผิดชอบด้วยนะไอ้การบอกว่าไม่เครียดเนี่ยก็คือการที่บางทีเราก็เครียดแต่ถ้าว่าคุณไม่เครียดจริงๆคุณมีความสุขจริงๆเราก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าพฤติกรรมออกมามันก็จะบอกว่าเครียดหรือไม่เครียดครับ
อืม อืม เครียดหรือไม่เครียดส่องกระจกดูก็รู้คุณผู้ฟังว่าสภาพหน้าตาเราเรามันเป็นยังไงเนาะคือถ้าเรามีวิธีจัดการกับความเครียดก็มันต้องมีวิธีที่ดีที่ไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นหรือทำร้ายคนอื่นหรือว่าเห็นแก่ตัวอย่างอย่างทีถ้าเครียดมากทีก็ไม่กินก็นอนลุงคือ
อืม อืม
นอนก่อนเอาแรงหลุดออกไปก่อนหรือไปกินก่อนแล้วพอกลับมามันมันก็จะจัดการได้แล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องนะคะที่ว่าสิ่งที่ทุกอย่างที่เรารับมือกับมันแล้วจัดการความเครียดได้เนี่ยมันเป็นทักษะที่เราจำเป็นจะต้องมีในการใช้ชีวิตประจำวันแบบปุถุชนเนาะไม่มีใครไม่มีปัญหานะคะ
ใช่ อืม
จริงๆเราอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาแต่บางทีปัญหามันก็มาอยู่ที่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรามีมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล